นี่แหละนะครับที่พักของเรา กางเต็นท์ข้างล่างนู่นเดี๋ยวจะพาลงไปดู และนี่นะครับเราเดินลงมาในบริเวณ ที่พักแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมี เป็นบ้านพักเนี่ยฮะ เป็นบ้านพัก บรรยากาศดีมากเลยแต่ตอนนี้มันตอนเที่ยงนะแดดแรง มีที่ปิ้งย่างบาร์บีคิวให้ด้วยนะสำหรับบ้านพักผมยังไม่ได้ถามว่า บ้านพักเนี่ยราคาเท่าไหร่แต่ว่าเต็นท์เนี่ยที่พวกเรานอนกันเนี่ยอันเนี้ยเต็นท์ละ500นอนได้3คน อาจจะ4เลยก็ได้แต่ผมว่า3มาดีละ แล้วคุณไม่ต้องห่วงเลยในการอยู่ในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเพราะเขามีไฟฟ้าให้ใช้ในแต่ละจุดด้วยซึ่งเนี่ยฮะเต็นท์ก็จะอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลากสายไฟไป ใกล้ๆนี่เอง ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
ให้เรา
ที่สำคัญถึงแม้เราจะอยู่แบบเต็นท์เราก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอาบ ซึ่งมันเก๋มากเลยใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นไปยอดดอยนี่อาจจะไม่มีนะ สิ่งที่พิเศษมากๆเลยดูนี่ เต็นท์อยู่ติดกับ อะไร
ฮะ
เต็นท์อยู่ติดกับอะไรเอ่ย
ลำธาร
แทน สุดยอดมากเลย
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้อาบน้ำเพราะมีเครื่องทำน้ำอุ่น
เหมือนสมาชิกเราคนหนึงจะหายไปเนาะ
เออ
คนที่บอกว่าอยากกางเต็นท์น่ะ <laughs> ดูดิเดี๋ยว เล่นได้ด้วยนะน้ำมาลงไปแช่ได้ดูดิโอ้โห
เครื่องทำน้ำอุ่นก็มี
ใช่เครื่องทำน้ำอุ่นก็มี
ขาดอย่างเดียวผ้าเช็ดตัวไม่มี
ให้ตัวคุณก็เอามาไม่ใช่หรือ
เดี๋ยวมา
อ้าว แต่ผมคิดว่าเราคงจะไม่อยู่ที่นี่ทั้งวันหรอกครับเดี๋ยวเราจะ ขี่รถไปเที่ยวที่อื่นต่อ
ไม่ไป
ต้องไป แล้วอยากรู้ไหมว่าไปเที่ยวที่ไหน ไปดู
Rising with each beat that the music is bringing. We are flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, all my heart so full and devoted.
ระหว่างทางขึ้นเขานะครับผมสะดุดตาตรงนี้โอ้โหแบบ มองเห็นได้ห่างไกลใช่ไหมเฟรม
ใช่แล้ว
ไกลมากแล้วดูทางขึ้นโค้งสวยงามนะฮะ
ถึงว่ามันจะร้อนไปไหนก็ตามเถอะก็สวยอ่ะ
ร้อนแต่สวย เฮ้ยแต่ว่าเราจะบิดขึ้นได้ไหมเนี่ย
บิดขึ้นไม่รู้แต่บิดลงอ่ะสบาย
ไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะดูดิดู ตรงนู้น ดูรถไม่ได้ช้ามาก โอ้โหเฮ้ยวิวสวยวิวสวยวิวสวยสวยมากโอ้โห จอดไม่ได้แล้วจอด ปุ๊บ
โอ้ย
เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เจ็บเปล่า
ต้องถามมันเนี่ยเจ็บป่ะลูก เป็นรอยเลยฮะ โอ้ย ว้าฮ่าฮ่า
ตอนนี้ผมรู้สึกว่ารถมันไม่ไหวแล้วนะฮะ จอดพักสักแป๊บนึงเพราะว่าได้กลิ่นไหม้ จอดพักตรงวิวสวยๆนี่ก็ดีเหมือนกัน สวยไหมโคตรสวยอ่ะ อีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้วอ่ะ เห็นนั่นไหม พระธาตุนั่นแหละ คือจุดที่เราต้องไป ตอนนี้อุณหภูมิ 21 องศานะครับ มีนักท่องเที่ยวมากมาย ตรงนั้นมีบันไดเลื่อนเพื่อที่จะขึ้นไปตรงนู้น แต่เหนื่อยขี้เกียจขึ้น ตรงนี้ก็เป็น พระธาตุพระมหาธาตุ
ผมไม่ยิงมันในหลวง
นวพลภูมิสิรินะครับ ก็มีบันไดเลื่อนขึ้นไปตรงนี้เช่นกันนะครับ เดินขึ้นมา ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสวน ที่สามารถให้ไปถ่ายรูปได้ ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปกัน ตรงนู้นก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า เนี่ยนะครับ พอเข้ามาใกล้ๆแล้วก็จะเห็นว่ามีน้ำตกอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เห็นตาสัญลักษณ์เมื่อกี้ อันนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์กองทัพอากาศ อันนี้น่าจะเป็นแบบ อันนี้น่าจะมีน้ำตกไหลลงไปตรงนู้น ใช่ไหม ตรงนี้มีแท็กซี่เพียบเลย ทำไมทำสีหน้ามาหินงั้นน่ะ
หิวข้าว
<laughs> มันจะมีทั้งแท็กซี่แล้วก็ รถไอเนี่ยรถประจำทางนะฮะ มีผสมกันแต่มันเป็นสีเหลืองเหมือนกัน จอมทองอินทนนท์ นะครับ เดี๋ยวเราจะลงแล้วเพราะว่า เหนื่อย ตอนนี้ ผมประสบปัญหาใหญ่เลยนะครับ คือ เมื่อกี้ก็เกือบจะเอาไม่รอดเหมือนกัน คือเบรกมันไหม้นะครับ เพราะว่าขาลงเนี่ย ก็คือแบบมันแรงจริงๆอะกำเบรกแบบกำบ่อยแบบกำตลอดทางอะ เบรกมันร้อนแล้วกลิ่นไหม้มันออกทีเนี้ยแบบ
เพื่อนผมมันโรคตุ๊ดมันไม่กล้าขับต่อ เพื่อนผมไปแล้ว
ก็เมื่อสักครู่นี้เราโทรหาเจ้าหน้าที่อุทยานนะเขาก็แนะนำมาว่าเนี่ยบอกว่า รอให้เบรกมันเย็นก่อน แล้วก็ให้เอามืออังเบรกอย่างเงี้ย แล้วเวลาลงให้กำไปปล่อย จริงๆเมื่อกี้ก็กดยาวจริงๆแหละ แล้วก็ปล่อยมาสักพักหนึ่งนะกดยาวแล้วปล่อยมาสักพักหนึ่งจากนั้นก็ มากดอีกทีไอ้เหี้ยตกใจกดไม่ได้แล้ว คือแบบ กดแล้วนิ่มอ่ะเฮ้ยแต่ตอนนี้เบรกได้แล้วนะ ตอนนี้เบรกมาแล้วกดได้แล้ว แต่ก็ <laughs> รออีกสักพักแล้วกันไม่เสี่ยงก็เป็นประสบการณ์นะครับ ก็สำหรับคนที่ขึ้นดอยหรือว่า เนี่ยขาลงอ่ะขาขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกขาขึ้นแนะนำไม่ใช้รถเกียร์เลยเพราะว่าจะทรมานเครื่องมากส่วนขาลงเนี่ย เวลาลงก็ อย่าเบรกอย่ากำเบรกค้างนะให้เบรกไปปล่อยแล้วมันจะมีจุดพักรถแล้วก็ พักเบรกบ้างพักจอดไว้ให้เบรกมันเย็นไม่งั้นมันก็จะ เกิดอันตรายได้ ใช่ไหมเฟรม ครับแต่ตอนนี้ก็เราก็จะนั่งเล่นเฟซไปก่อนเพราะว่าสัญญาณเน็ตเต็มเลย <laughs> โอเคถือว่าเป็นการจอดที่ไม่เงียบไม่เหงาหงอย ตอนนี้เรากลับมา ที่พักกันแล้ว เขามากางเต็นท์ให้เรียบร้อยเป็นไงเฟรม
โอ้โอเคเลย
โอเคนะดีอยู่ใกล้กับกระท่อมแล้วก็ดึกๆมานั่ง <laughs> ปาร์ตี้บาร์บีคิวตรงนี้ได้อันนี้คือรถของเรา เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะออกไป
หาอะไรกินก่อน
หาอะไรกินในหมู่บ้าน แม่กลางหลวง
ที่ละ เออ
เอ้ยมีมอไซค์ก็นั่งมอไซค์สิ
มากูขับ
ตลก กูไม่ไว้ใจความปลอดภัย
กูแจ้งมาดิขอสตาร์ทหน่อยให้กูสตาร์ทอย่างดี
ให้สตาร์ท แล้วถ้าทำชิปหายนะ อ้าว
เออแล้วแว่นสายตากูอะ
อยู่ไหนอะ
อ๋อก็บอกตอนนั้นบอกมึงเก็บให้กูหมดแล้วอะ
ไม่มี
กูถอดแว่น ไว้บนนั้นเหรอ
ไม่มีมึงไม่ได้บอกกูเรื่องแว่น
สงสัยกูเก็บไปแล้วมั้ง
เออ
แตก
รีวิวอาหารหน่อย
ฮะ นี่เป็น อาหารพื้นๆนะครับเป็นข้าวผัดไก่ไข่ดาว จะให้อร่อยต้องไข่ไม่สุก ข้าวต้องแฉะนิดนึง ถึงขั้นเหลว
ถึงขั้นเหลว
แต่ก็ได้นะ
เหลวจริงดิ
มันก็โอเคแหละ
ข้าวเขาเพิ่งหุงสุกหรือเปล่า
มันข้าวหอมมะลิอ่ะ
ข้าวเขาเพิ่งหุงสุกอ่ะกูว่ากันนะ
เนี่ย อร่อยนะ อร่อย ดูเหมือนจะมีดูเหมือนจะน้ำมันเยอะแต่ก็เยอะ
ก็เยอะ
รวมแล้วอร่อย อืม
โชว์หน้ากล้องเลยโชว์หน้ากล้องเอามาโชว์ใกล้ๆไม่ใช่
ไป
<laughs> เล็ก ตักมาช้อนหนึ่ง ตักมาช้อนหนึ่ง